สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปปลูกกล้วยกัน เดี๋ยวคุณยิ้มพาปลูกกล้วยข้างหลังนะคะ วันนี้ได้มา แปดสิบ หน่อค่ะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ และนี่คือหน่อกล้วยของเราทั้งหมดนะคะ แปดสิบ หน่อค่ะ เราจะเอากล้วยเหล่านี้ไปลงหลุมกันค่ะ ไปกัน คุณยิ้มเป็นคนไม่แข็งแรงนะคะ ได้ทีละสองค่ะ ไป ถ้าคิดว่าเป็นการออกกำลังกายก็ไม่เหนื่อยค่ะ เริ่มปวดเท้าค่ะ คุณยิ้มเริ่มปวดเท้าเลยไปใส่ผ้าใบมา แดดเริ่มร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเราขนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปวางตามหลุมตามหลุมตามหลุมทุกหลุมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ครบทุกหลุมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกกัน เอาหลุมนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะเอาปุ๋ยคอกมาโรยนะคะ เราจะใส่ปุ๋ยคอกลงไปค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาดินลงไป นี่ค่ะ แบบนี้ทุกหลุมค่ะ แดดเริ่มออกแล้วค่ะ แดดเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเบ็ดเสร็จจะนับให้ดูว่ากี่หลุม นี่ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้พอค่ะ เพราะว่าดินตรงนี้เขาอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วเป็น คอกวัวคอกควายเก่าค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกหลุมต่อไป เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาเจอกันค่ะ เดี๋ยวปลูกเสร็จแล้วเรามาดูกันค่ะ และแล้วภารกิจการปลูกกล้วยของเราก็เสร็จ สิ้นลงแล้วนะคะ นี่ทั้งหมด แปดสิบแปด แปดสิบแปด หน่อ แปดสิบแปด ต้นค่ะ ปิ้วปิ้ว เดี๋ยวพอเขา พอเขาติดใบออกเราก็จะมาเฉือนทิ้งให้หมดเลยค่ะ เฉือนตอค่ะ เฉือนตอให้เขางอกใหม่ค่ะ ปลูกฝากไว้ให้เทวดาดูแล ฝากธรรมชาติดูแลค่ะ ฟ้ามืดๆแต่ไม่ตกค่ะ ดินร่วนซุยดีมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยทุกหลุมค่ะ ปวดเนื้อปวดตัวไปหมดเลยค่ะ สลบแน่ค่ะวันนี้ ระยะห่างระหว่างต้นของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ สองเมตร คูณ สองเมตรครึ่งค่ะ มากน้อยแล้วแต่สายตาค่ะ ไม่ได้ใช้ไม้ค่ะ โอ้ย ตกหลุมค่ะ เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปนะคะ ว่ากล้วยของเราจะออกมารูปแบบใดค่ะ อยากให้ฝนตก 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 เทวดาได้โปรด แต่ว่าดินยังเปียกๆอยู่ค่ะ ไม่เป็นไรเพราะว่ากล้วยเขาขาดน้ำสักเดือนหนึ่งเขาก็ไม่เป็นไรค่ะ กล้วยปลูกใหม่ค่ะ ถ้าได้รับน้ำเขาก็แตกกอพอดีค่ะ แตก แตกใบขึ้นมาสำหรับการปลูกกล้วยของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แปดสิบแปด หน่อ แปดสิบแปด ต้นค่ะ ตอนนี้ก็รอฝนจากฟ้า รอธรรมชาติดูแล รอเทวดาปราณีค่ะ สำหรับวันนี้คุณยิ้มลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ครัวคุณยิ้มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนเห็นแปลงสับปะรดเราไหมคะ น้ำท่วมแล้ว แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะค่อยๆแห้งไปค่ะ สับปะรดทั้งหมด ห้าสิบแปด หลุม ในนั้นนะคะ ส่วนลึกเข้าไปข้างใน ก็จะเป็นกล้วย ที่เราปลูกเมื่อเช้า ปลูกเมื่อวาน แล้วก็มะเขือปลูกเมื่อเช้า แตงไทยปลูกเมื่อเช้า อยู่หลังต้นไม้พุ่มใหญ่ๆนี่ค่ะ ขับถัดเข้าไป ดีใจฝนตกค่ะ แล้ววันนี้ก็มีแดดให้ตากมะม่วงด้วย สองเด้งเลยค่ะอ้าว ฝนตกน้ำท่วมสับปะรดเราแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แห้ง